ตอนนี้หมอจะย้อนกลับมานิดนึงนะฮะเดี๋ยวขอดูสไลด์ต่อไปก่อน นะ ก่อนที่เราจะไปถึงอันนี้เนี่ยจะมีอารัมภบทนิดหน่อยนะฮะ คือคีโตนเนี่ยเขาเป็นพลังงานธรรมชาติในร่างกายของคนและสัตว์นะทุกตัวตนนะฮะ คีโตนเนี่ยมันจะต้องเกิดมาจากหมวดหมู่อาหารก็คือไขมันไม่ว่าจะเป็นไขมันจากอาหารหรือไขมันที่เราสะสมเก็บสะสมไว้นะฮะ คนและสัตว์จะสะสมพลังงานในรูปของไขมัน นะ ไว้แบบ unlimit นะฮะ unlimit นะฮะนะแต่เราไม่ได้สะสมพวกน้ำตาลหรือคาร์บนะ แบบเดียวกับไขมันนะเพราะว่าเราจะสะสมในแค่ คือแค่จำกัดไม่เยอะนะฮะที่ตับก็ไม่เกิน100 กรัมนะ กลายเป็นไกลโคเจนนะเพื่อรอกระบวนการ gluconeogenesis ส่วนที่กล้ามเนื้อก็ประมาณ 300-500 กรัมนะฮะอันนี้สต็อกนะในการสะสม พลังงานจากคาร์บที่เกินมันมีแค่นี้นะฮะ นะแต่ไขมันนี่มัน unlimit นะ unlimit ที่สะสมไว้กลายเป็นแสนแสนเป็นเขาเรียกว่าเป็นระดับแสนกิโลแคลนะฮะนะที่เราสะสมไว้นะฮะ สาเหตุก็เพราะว่าในแต่ก่อนของวิวัฒนาการของคนเราเนี่ยนะเพราะเราก็ไม่รู้หรอกว่าจะมีอาหารกินทุกวี่ทุกวันแบบนี้ไหมนะฮะนะหรือจะต้องประสบกับนะ อะไรภัยพิบัติอะไรต่างๆตามธรรมชาติที่มันมามีกันเยอะแยะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะก็เป็นวิวัฒนาการของคนเราอะนะที่จะต้องมีการสะสมพลังงานในรูปแบบนี้นะฮะ อีกอย่างหนึ่งจะเห็นว่าการสะสมไขมันเนี่ยมันมีความเป็นพิษน้อยมาก นะมันมีความเป็นพิษน้อย นะแล้วไขมันที่สะสมไว้เนี่ยนะ1โมเลกุลอย่างเงี้ยมันให้พลังงานเยอะเวลาที่จะนำมาใช้ นะต่างจากไอ้พวกการสะสมคาร์บหรือไกลโคเจนอันนั้น1โมเลกุลก็4แต่ไขมันมัน9นะ แล้วเวลาเราสะสม คาร์บหรือไกลโคเจนเนี่ยเราต้องเอาน้ำมาล้อมมันอีก3เท่าอ่ะ นะฮะ นะไกลโคเจน1กรัมอย่างเงี้ยต้องมีน้ำบวกเข้าไปอีก3กลายเป็น4กรัมอย่างเงี้ย
ครับ
นะมันต้องมีน้ำมาด้วยนะอันนี้ก็เป็นข้อเสียหรือข้อแตกต่างกันแล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามที่เราจะ ต้องนำเอาพลังงานเหล่านี้มาใช้นะมาใช้มาเผาผลาญหรือง่ายๆนะตอนที่เราเจ็บป่วยใช่ไหมนะเวลาเจ็บป่วยเนี่ยนะร่างกายก็จะมีกระบวนการหรือมีปรากฏการณ์นะ ที่ทำให้เรา หยุดหรือพักนะเพื่อเยียวยารักษาตัวเองซึ่งในขั้นตอนนี้เนี่ยก็มีการเผาผลาญพลังงานหรือใช้พลังงานก็คือจากไขมันนี่แหละนะฮะนะแล้วก็อาจจะได้เผาถึงขั้นเป็นคีโตนด้วยนะกรดไขมันอิสระด้วยนะฮะนะนอกจากนี้ก็ทำให้เรารู้สึกเบื่ออาหารนะซึ่งเป็นสัญญาณที่นะจะพยายามใช้พลังงานที่สะสมอยู่ในตัวเองเนาะ
ครับ
ปกติเนี่ยในเรื่องของคีโตนเนี่ยนะฮะนะเราจะต้องทำความเข้าใจ3เรื่องนะฮะ3เรื่องนี้เป็นความเข้าใจผิดเกี่ยวกับเรื่องของคีโตนนะฮะ
ครับ
เกี่ยวกับเรื่องคีโตนนะก็คือข้อที่1นะฮะ การจะเกิดคีโตนได้เฉพาะคีโตนเนี่ยนะฮะนะร่างกายจะต้องได้รับการสอนให้สร้างและสอนให้ใช้นะฮะเพราะธรรมชาติของร่างกายนะในคนปัจจุบันอันนี้เอาคนปัจจุบันนะไม่เอาคนแต่สมัยก่อนแล้ว
ครับครับ
นะ ตั้งแต่เกิดนะจนกระทั่งเป็นตัวเป็นตนจนกระทั่ง <laughs> ถึง เป็นผู้ใหญ่แล้วก็ป่วยแล้วเนี่ยนะฮะ
ครับ
เราไม่ได้ถูกฝึกฝนในเรื่องของ การใช้ไขมันเป็นพลังงานเลย นะฮะเราไม่ได้ถูกฝึกฝนไม่ถูกฝนหมายถึงว่าไม่ได้มีการสอนนะให้ใช้ไขมันเป็นพลังงานนะและขณะเดียวกันนะ ร่างกายนะสร้าง ร่างกายก็ใช้ไม่เป็นด้วยนะฮะร่างกายมันใช้ไม่เป็นนะฮะ เพราะฉะนั้น แรกๆเนี่ยถ้ามีการเผาผลาญ ไขมันเป็นพลังงานมีการสร้างคีโตนแต่ร่างกายจะใช้พลังงานที่เผาจากไขมันไม่ได้ใช้คีโตนไม่ได้
ครับ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาช่วงแรกๆที่เรากลายเป็น fat burner นะหรือเราเปลี่ยน หมุนเวียนจากการเป็น carb ไปเป็น fat burner อะไรเงี้ยเราก็จะหมดแรงนะเราจะหมดแรงหมดพลัง นะเราจะไปออกแรงออกกำลังอะไรต่างๆไม่ได้นะฮะหรือหายป่วยไข้อะไรใหม่ๆเหล่านี้ นะ พวกนี้ร่างกายมันก็ต้องมาจูนใหม่มันต้องมา อะไรอะ reuse rebalance อะไรใหม่ นะฮะ
อืมครับผม
อย่างไรก็ดีนะฮะนะ ต้องมีความเข้าใจนิดหนึ่งว่านะ ร่างกายเขาก็ไม่ได้ prefer ที่จะใช้คีโตนอย่างเดียวนะฮะนะร่างกายจะต้องมีภาวะ metabolic flexible หรือมีความยืดหยุ่นนะใช้ได้ทั้งน้ำตาลและคีโตน แต่แน่ละสัดส่วนที่จะต้องใช้คีโตนเป็นพลังงานหรือใช้ไขมันเป็นพลังงานต้องมากมากมากกว่าน้ำตาล นะเพราะฉะนั้นเวลาที่ เราต้องการจะให้เกิด Fat Adapt Keto Adapt นะหรือเป็น Fat Burner Ketosis ได้เนี่ยนะ เราต้องมีการสอนนะฮะนะ ให้เข้าสู่ภาวะ ketosis นะใช้ fat เป็นพลังงานและสอนให้ร่างกายใช้พลังงานที่ได้ จากการเผาผลาญไขมันหรือจากการได้คีโตนนะฮะ ขณะเดียวกันก็จะต้องไม่ลืมนะที่จะ ทำให้ร่างกายเนี่ยกลับมาเผาน้ำตาลด้วยนะฮะเป็นบางครั้งคราวเพราะฉะนั้นเราถึงได้มีการ cheat day มี carb cycling นะเฉลี่ยแล้วก็คือทุกๆจริงๆแล้วทุกๆ10วัน
ครับ
นะต่อ1หรือ2วันนะฮะแต่คนเราส่วนใหญ่ก็สะดวกกันในเรื่องของ7วันนะ ต่อ1วันนะสัปดาห์หนึ่งก็มี
อืม
cheat day มี carb cycling สักประมาณวันหนึ่งอะไรเงี้ย
ครับ
อันเนี้ยคือจุดประสงค์นะที่เราต้องทำความเข้าใจและคนส่วนใหญ่เป็นทำความเข้าใจผิด คือคนเขาอยากเป็น fat burner เขาก็จะเป็น fat burner ยาวนานตลอดกาลและตลอดไป มันก็ไม่ใช่นะฮะ เพราะว่าไม่งั้นแล้วเนี่ยนะก็แล้วแต่ body type ของร่างกายด้วยนะ
ครับ
จะมีความ sensitive หรือว่าจะมีข้อดีข้อเสียเกิดขึ้นเร็วช้าเนาะ อันเนี้ยมันหมายถึงทั้งคนผอมคนอ้วนไม่ว่าจะเป็น body type ชนิดไหนนะฮะ นะ
อืม
อันนี้เราต้องเข้าใจในเรื่องของการสอนนะ แล้วการสอนเนี่ยการสอนให้ร่างกายใช้ไขมันเป็นพลังงานหรือการสอนให้ร่างกายให้เซลล์มันสร้างคีโตนเนี่ยนะฮะ ต้องสอนในเวลาที่กินไม่สอนในเวลาที่อดนะฮะ
ครับ
นะ ไม่สอนในเวลาที่อดเพราะฉะนั้นมันจะต้องเริ่มที่การกินเป็น นะกินเป็นกินถูกต้องด้วยนะฮะ ถ้าอยากจะได้ให้เผาไขมันแล้วก็ได้คีโตนเนี่ยนะฮะ ทีนี้อันต่อมาก็คือนะ ความเข้าใจผิดอย่างหนึ่งก็คือคนเนี่ยนะอยากเป็น fat burner ตลอดเวลานะ
อืม
หรือเป็นให้นานที่สุดนะ เป็นให้นานที่สุดเท่าที่จะนานได้นะอันนี้ไม่ถูกนะเพราะ
ครับ
นะ เมื่อกี้บอกไปแล้วนะเราจะเกิดภาวะ glucose intolerance นะฮะ นะหรือภาวะที่เขาเรียกว่า insulin hypersensitivity นะฮะ ซึ่งเมื่อ
อืม
อยู่ใน ketosis ไปนานๆเผาไขมันไปนานๆนะ
ครับครับ
ร่างกายก็จะลืมและไม่รู้จักที่จะเผาน้ำตาลแล้วนะเวลาไปโดนน้ำตาลน้ำตาลแฝงนะหรือเวลาไปหลุดไปพลาดพลั้งอะไรมาเนี่ย
ครับครับ
เราก็จะมีปฏิกิริยาของภาวะ glucose intolerance หรือ insulin hypersensitivity นะ
อืม
บางคนก็จะช็อกได้นะฮะนะ
อืม
ก็คือระบบพลังงาน มัน stuck อ่ะมันหยุดไปเลยอ่ะ นะ เนี่ยไมโตคอนเดรียมันไม่ถูกฝึกฝนเตาเผาอะไรต่างๆมันไม่ชิน นะ มันก็เลยมีปัญหาในบางคนนะในบางคนในบาง body type นะ
ครับ
แล้ว body type ที่จะมักจะมีปัญหาส่วนใหญ่ก็คือ body type ประเภท สายแป้งนี่แหละนะก
ฮ่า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 
็คือพวกคนไทรอยด์นี่แหละ
ฮ่าฮ่าฮ่า
นะ นะสายผอมๆนี่แหละมีปัญหาเยอะ
เฮ้อ
นะ
<laughs>
แล้วก็บางคนก็ไม่มีปัญหาทางด้านจิตเวชนะฮะนะ
อืม
ไปเป็น panic ไปเป็น anxiety ไปเป็น depression อะไรต่างๆด้วยนะฮะ นะก็แล้วแต่
ครับ
จะป่วยหนักไปในระบบไหนด้วยนะฮะ
ครับครับ
ก็คือต้องมีความยืดหยุ่นในการเผาผลาญพลังงานนั่นเองนะฮะใช้ได้ทั้งน้ำตาลและไขมันนะ คือคำว่าน้ำตาลเนี่ยเราก็ต้องเข้าใจอ่ะนะฮะนะไม่ใช่ให้มากินน้ำตาลนะฮะแต่ว่าต้องกิน carb ให้ถูกต้อง นะแล้วก็หมอก็เคยพูดเรื่องรายละเอียดเกี่ยวกับ carb ไปแล้วเนี่ยว่าเหตุผลที่ carb ก็มีความสำคัญเนี่ย ในเรื่องของ metabolic flexibility เนี่ย ก็คือร่างกายเขาไม่ได้ต้องการน้ำตาลไม่ได้ต้องการแป้ง
อืม อืม
โดยตรงนะ
อืม
เขาต้องการเพียงเล็กน้อยนะ
ครับ
ที่จะมีทำให้เกิด ไกลโคเจนที่ตับประมาณ 50-100 กรัมเท่านั้นเองนะคือความต้องการแค่นั้นไม่ได้ต้องการมากมายและอันนี้ก็คือต่อวันต่อ
ครับ
24 ชั่วโมงด้วย แต่สิ่งที่เขาต้องการจริงๆในความเป็นกลุ่มอาหารประเภท carb หรือสารอาหารประเภท carb เนี่ยก็คือไฟเบอร์ นะแล้วก็คือวิตามินแร่ธาตุสารพฤกษาเคมีเอนไซม์ฮอร์โมนต่างๆที่เขาอยู่ในพืช
ครับ ครับ
นะแต่ในแง่ของความเป็นพลังงานเนี่ยเขาก็ต้องการแค่นั้นนะฮะก็คือการเกิด ไกลโคเจนนะการสะสมเป็น ไกลโคเจนที่ตับในมื้อเย็นนั่นแหละนะฮะ มันประเด็นมันก็คืออยู่แค่นี้นอกจากนั้นก็คือจะเป็นพลังงานหลักจากไขมันพืชนั่นแหละนะ
ครับ
อันนี้คือเหตุผลนะฮะนะ ทีนี้ อันต่อมาเนี่ย ก็คือร่างกายต้องมีความยืดหยุ่น ของการเผาผลาญพลังงานที่สูงที่สุด <coughs> นะก็คือเรียกว่าเป็น metabolic flexibility ขั้นสูงสุดนะ การจะเกิด metabolic flexibility ขั้นสูงสุดได้เนี่ยก็เหมือนกันนะฮะต้องมีการเรียนการสอนของร่างกายนะโดยเราเนี่ยต้องมีเป็นผู้ที่จะสอนนะแล้วก็เข้าใจตัวเราเองอ่ะว่าเราจะยืดหยุ่นแค่ไหน
ครับ
นะในการจะเติม carb หรือในการจำกัด carb อะไรต่างๆนะฮะนะอันนี้นะทีนี้เวลาเขาจะ metabolic flexibility เนี่ยก็ง่ายๆก็คือการกินอาหารใน1วันให้ถูกต้องนะฮะนะสำหรับกลุ่มเราเนี่ยเราจะเน้นเรื่อง two meal a day ก็คือกินอาหารวันละ2มื้อ
ครับ
มื้อแรก เป็นการ breakfast นะฮะนะกินอย่างไรนะควรจะเป็นรูปแบบของอาหารประเภทไหนจุดประสงค์คืออะไรนะฮะนะเนี่ยเราก็จะต้อง มื้อแรกก็คือการสร้างพลังงานนี่แหละนะฮะนะแล้วมื้อแรกเนี่ยก็คือมื้อที่จะทำให้ร่างกายเกิดภาวะ ketosis จากอาหารนะหลังจากที่เรา ketosis จากการอดนะ มาเป็นเวลายาวนานเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยเรากินอาหารแต่เราก็ใช้ nutritional ketosis ในการจะ run ภาวะ ketosis ของร่างกายต่อไปก็คือร่างกายเป็น fat burner เผาผลาญไขมันเป็นพลังงานนะและได้คีโตน นะฮะเพราะฉะนั้นการกินอาหารในมื้อแรกก็คือการกินเพื่อจะเผาไขมันและสร้างคีโตนให้กับร่างกายนะมาเป็นพลังงานและมาใช้งานนะ เพราะฉะนั้นมื้อแรกเนี่ยก็เป็นมื้อที่เราจะต้องตัด carb เราก็เน้นแต่ high protein พวกโปรตีนที่ถูกต้องโปรตีนคุณภาพนะแล้วก็ high good fat นะฮะ เพราะฉะนั้นมื้อแรกการสร้างโปรตีนการเผาผลาญไขมันเนี่ยก็เป็นธรรมดาที่ร่างกายจะต้องได้สารอาหารนะเข้าไปช่วยในการเผาผลาญนะเพราะฉะนั้นสิ่งแวดล้อมของไขมันที่หมอบอกเนี่ยนะก็ไม่ว่าจะเป็นโปรตีนนะที่เยอะนะ และจะต้องมี carb ประเภทผักใบมีผักดอง มีการกินเกลือมีการกินไอ้พวกอะไรน้ำส้มสายชูหมักอะไรต่างๆมีจุลินทรีย์ มีของที่มันเป็นกระจุกกระจิกนิดๆหน่อยๆอะไรต่างๆเนี่ยอันนี้ก็ต้องจัดมาในรูปของน้ำสลัดนั่นแหละนะฮะ
อืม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 
อันนี้ก็สำคัญนะฮะเพราะอะไรอ่ะเพราะว่าการเผาผลาญไขมันเนี่ย มันต้องมีสารอาหารแวดล้อมสูงนะฮะนะไม่งั้นเนี่ยคุณก็จะกลายเป็น dirty ketone นะ หรือ คุณก็ไม่ได้ clean ketone อ่ะเอาง่ายๆนะฮะ
ครับ
วันมื้อแรกของวันเนี่ยเหตุผลเนี่ยก็คือเหตุเนี้ยที่เราต้องกินอาหารออกมาในรูปแบบนี้นะฮะ นะแล้วเป็นมื้อที่ มันจะมีรูรั่วทางด้านสารอาหารค่อนข้างเยอะแต่พลังงานเนี่ยมันเต็มที่อ่ะใช่ไหมล่ะ รูรั่วด้านสารอาหารหมายถึงว่าก็คือการเผาผลาญไขมันนี่แหละฮะมันต้องใช้สารอาหารเยอะร่างกายจะเกิดความบกพร่องนะ
อืม
ของสารอาหารนะ
ครับ
เพราะฉะนั้นพอมาถึงมื้อเย็นนะการกินถูกต้องในหนึ่งวันมื้อเย็นเรากินอะไรเรากินให้ได้สารอาหารครบถ้วนนี่คือเหตุผล นะก็คือเรามาอุดรูรั่วแล้วเรามาเติมสารอาหารนะในมื้อเย็นนะแล้วมื้อเย็นเราไม่ต้องการพลังงานนะเพราะฉะนั้นหลักๆก็คือสารอาหารต้องครบนะทั้งโปรตีนคาร์โบไฮเดรตไขมันนะฮะแต่อยู่ในรูปของความเป็นอะไรที่มันมีคุณภาพดีๆทั้งหมด
ครับ
นะแต่ไม่ต้องการพลังงานจากไขมันหรือจาก carb อะไรมากมายอะไรแล้วเพราะเดี๋ยวเราจะนอน พอเราเติมสารอาหารครบเราก็จะอุดรูรั่วของการเกิดภาวะ
อืม
ketosis ในระหว่างวันเนี่ยนะเพราะว่าช่วงนี้เรามี carb เข้ามาปุ๊บอินซูลินเข้ามาปุ๊บนะ ketosis มันก็ถูกบล็อกไปนะการเผาผลาญไขมันมันก็หยุดไป นะเนี่ยนะมันก็เป็นไอ sugar burner เป็น carb burner เป็นโหมดของ ของการเผาเรื่อง carb อะไรต่ออะไรไปนะซึ่งหมดเนี่ยเป็นการเติมสารอาหาร
ครับ
นะพอเติมครบนะ พอเติมครบเรียบร้อยนะคอร์ติซอลก็ไม่เกรี้ยวกราดไม่รู้สึกไม่สบายใจนะเขาก็เงียบๆนะฮะนะแล้วก็พอเติมครบนะสมองจะเป็นตัวตัดสินนะฮะว่า ครบ ครบก็หลับ นะครบก็หลับดีนะเนี่ยที่มาที่ไปมันก็เป็นอย่างนี้นะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ขอสรุปอย่างนี้นะฮะ ketosis นะฮะก็คือการเผาผลาญไขมันเป็นพลังงาน ร่างกายจะอยู่ในสภาวะนี้จะต้องไม่ ketosis ในช่วงที่อด นะฮะข้อสำคัญก็คือภาวะ ketosis ที่จะเผาผลาญไขมันเป็นพลังงานและจะได้ไขมันหรือได้คีโตนมาด้วยเนี่ยนะจะได้ เฉพาะไขมันเป็นพลังงานหรือจะได้สารคีโตนมาด้วยเนี่ยนะจะต้องอยู่ในช่วงของการ feed นะฮะการกินนะการกินนะ เพื่อสอนนะหรือเพื่อฝึกร่างกายให้ใช้ไขมันเป็นพลังงานได้นะฮะ
ครับ
พอร่างกายเนี่ยสามารถ สร้างแล้วก็เผาไขมันเป็นพลังงานได้แล้วก็ใช้ไขมันและคีโตนเป็นพลังงานเป็นแล้วเนี่ย คราวนี้ คุณก็ไปอดหรือไปฟาสนะฮะนะ ซึ่งอันนี้แหละนะก็จะเป็นช่วง สำคัญเลยนะที่ร่างกายก็จะเผาตัว แฟตตัวกรดไขมันอิสระแล้วก็สร้างคีโตนนะฮะนะ
ครับ
อันนี้จะเป็นของจริงแต่ถ้าไม่ผ่านแบบการกินหรือการฝึกการสอนตามเหตุตามผลที่หมอบอกในมื้อแรกเนี่ย
อืม อืม
อยู่ดีๆเนี่ยคุณก็ฟาสเข้าไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคุณไม่เข้าใจอะไรอย่างเงี้ยมันไม่เกิดนะฮะนะหรือถ้ามันเกิดมันก็เป็น dirty ketone นะอันเนี้ย
ครับ
ทีนี้นะเนี่ยใครมัน